นี่ก็ต้องลงชื่อของคนอื่นทำนิติกรรมไม่ได้ แล้วก็ซื้อที่ดินอย่างนี้ก็เหมือนกัน นี่ไม่รู้ว่าเสร็จใครอะโยม <laughs> มรดกเยอะแยะเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่อันตรายเหมือนกันนะ คิดถึงหลวงตาแล้วหลวงตาอยู่นี่สบายกว่าเลยเนาะ อยู่นี่สบายกว่าเลย แม้ไม่มีเงินล้าน มีแต่หัวล้านพอแล้ว <laughs> ผู้มีเงินล้านเราเป็นยังไง เอาแต่หัวล้านนี่ก็มาทุกข์ได้ แค่หัวล้านหัวเดียวนี่ก็ทุกข์แห้งเลย จะมีเงินล้านนี่ทุกข์แห้งเลยตลอด ฟังข่าวเมื่อเช้านี้ก็สลดสังเวช อันนั้นเนี่ย ทำบุญสร้างกุศลอย่างนี้เอาไว้ก็ดีแล้วละโยมนะเขาบอกว่าคนเราเนี่ย มาดีเนี่ย เพราะมีบุญนะ อย่างพวกเรามาดีเนี่ย ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก มีแขนมีขา มีตาหูจมูกครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยเรามีบุญ ถ้าไม่มีบุญเราไม่ได้เกิดมาเป็นคนดอก ถึงเกิดมาเป็นคนเราก็ไม่ได้บริบูรณ์สมบูรณ์อย่างนี้ ไม่ได้สวยไม่ได้งามไม่ได้หล่ออย่างนี้ คงจะขี้ริ้วขี้เหร่นะ เคยไหมบางคนเกิดมา อัตภาพไม่สมบูรณ์นะโยม นะ แขนขาพิการง่อยเปี้ยเสียขาไป บาใบเสียคน ต้องอยู่ตามสถานสงเคราะห์เขาเลี้ยง ผูกแขนผูกขาไว้ มันดิ้น ตัวมันขดไปขดมาโยม เหมือนกับงูอย่างเงี้ยนะ นี่คือเป็นวิบากกรรมของเขา อันนี้เรามาดีเพราะมีบุญ อย่า อย่าไปคิดว่า เออ ไม่มีบ้านราคาล้าน นอนไม่มีรถเบนซ์ขี่ไม่เป็นไร นะ สิ่งเหล่านั้นมีก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดความสุขได้จริงๆ นะ เพราะว่าความสุขจริงๆนี่มันเกิดขึ้นที่ใจของเราตรงนี้เนี่ย เหมือนความทุกข์จริงๆมันเกิดขึ้นที่ใจเราก่อน เนี่ย ความสุขจริงก็เกิดขึ้นที่ใจเราก่อน เพราะฉะนั้นเรา พยายามรักษาใจแล้วก็ดูแลใจ อยู่ดีเพราะมีคุณ นะ คนจะอยู่ดีมีความสุขจะต้องรู้จักบุญคุณ นะ รู้จักบุญคุณของคนอื่น อย่างเราอยู่กับพ่อกับแม่เราก็ต้องรู้จักบุญคุณของพ่อของแม่นี่แหละ อยู่กับครูบาอาจารย์เราก็รู้จักบุญคุณของครูบาอาจารย์ อย่างเรา มีคุณต่อพระอย่างนี้ เรานำข้าวปลาอาหารที่เราหามาได้ แต่ละวัน ด้วยความยากความลำบากมาถวายพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ท่านได้ฉัน ท่านก็ตอบแทนเราด้วยธรรมะ คือเราเลี้ยงกายท่าน ท่านเลี้ยงใจเรา นะ เข้าใจไหมโยม เราเลี้ยงกายท่าน ท่านเลี้ยงกายเรา ใจเรา พอโยมนำข้าวปลาอาหารมาแล้ว พระท่านไม่มีอะไรตอบแทน ท่านก็แสดงธรรมนี่แหละ นะ แสดงธรรมเมื่อใจเราเข้าใจแล้ว ใจเราดีใจเรางามแล้ว มีกำลังใจในการทำมาหากิน แล้วก็เดิน เดินทางถูกต้อง นะ ไม่เดินผิดทำนองคลองธรรม ไม่ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองชีวิตก็มีความสุขได้ อันนั้นในเรื่องของความกตัญญูรู้คุณเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ นะ เป็น รากแก้วของหัวใจทุกคนเลย คนถ้าขาดความกตัญญูแล้วก็ขาดหลัก ถ้าไม่เกรงอกเกรงใจพ่อแม่ไม่เกรงอกเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เกรงอกเกรงใจครูบาอาจารย์ไม่เกรงอกเกรงใจผู้มีศีลแล้วก็ขาดหลัก ทำชั่วได้สารพัดเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเรายังมีหลักคือความกตัญญู ต่อพ่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ต่อพระสงฆ์องค์เณรเนี่ยเราจะทำอะไรผิดก็โอ้นึกถึงพุทธเจ้าทำอะไรผิดก็นึกถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกท่านสอนมานี่ก็เรียกว่ามีหลัก จะไปดีต้องมีทุน เหมือนเราจะไปกรุงเทพอย่างนี้จะต้องมีค่ารถ จะต้องมีค่าอาหารจะต้องมีค่าค่าน้ำจะต้องมีค่าที่พัก มานี่ก็เหมือนกันจะต้องมีทุนนะเนี่ยถ้ามามือเปล่านะโยม นะลำบากเหมือนกันนะ <laughs> มามือเปล่าก็ลำบากมานี่ก็ต้องมีทุนยังไงก็คือต้องมีรถมามีอาหารมา เราก็มาทานกันเองนั่นแหละ นะ ไปกรุงเทพก็เหมือนกันจะต้องมีค่ารถไป จะต้องมีค่าอาหารค่าที่พัก ค่าน้ำดื่มอย่างนี้ ในการท่องเที่ยวใน วัฏสงสารของเราก็เหมือนกันที่จริงเราไม่ใช่เพิ่งเกิดนะโยมนะ เราไม่ใช่เพิ่งเกิดและเราไม่ใช่จะเพิ่งจะตายอย่างนี้คือเราเกิดเราตายมานี้เนี่ยนับไม่ถ้วนแล้ว พุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เราเอานิ้วมือเนี่ย จิ้มเข้าไปที่ดิน ตรงไหนที่ท่านไม่เคยเกิดไม่เคยตายไม่มีเราก็เหมือนกัน นะแต่บางชาติเนี่ยเราอาจจะเกิดเป็น มดหมูปูปีกอะไรอาจจะตายตรงนั้นหรือว่าเป็นคน นะคนทุกข์คนยากคนร่ำคนรวยอาจจะตายตรงนั้นคือไม่มีที่ตรงไหนที่เราจะไม่